ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะคะ
คือเราจะมาตะลุยงานวัดตลาดนี่ดาวคะนอง
ใช่ เราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างปะ
เอาอะไรก่อนปลาโป่งเลยเนี่ย
เจมส์อยากได้ตุ๊กตา
เอ๊ะอะไรอ่ะมันมีกระป๋องตี
อุ้ยนะ
เอาเอานี่ยิงกระป๋องก่อนเลยปะล่ะ
ได้ค่ะ
ได้แค่
FC นะพี่ FC
ขอบคุณครับ
ค่ะโอ้ยจะเห็นทุกคนไหม
ไม่เป็นไร
เรา
มาวันนี้ต้องมาปลาอีกที
มามา
จัดเลยไหมจัดเลยไหมข้าวอ่าอ่า
จัดสิจ้า เท่าไหร่เอาร้อยหนึ่งเลย
เอา
ร้อยหนึ่งตัวใหญ่ไปเลย
เนี่ยค่ะปลากระป๋องเดี๋ยวให้คู่คู่นี้เขาปลาไปก่อน อ่ะเดี๋ยวคู่จิ้ม
เดี๋ยว บอลเดี๋ยวบอลเป็นเกมแนวแบบว่าแบบว่าแบบว่า
มากู
เจมส์ฮัท
ช่วยกัน
ไอสัตว์
ตอนนี้เขาเล่นกัน เราไม่ยอม
มั่นใจค่ะบอลทำได้แน่นอน
ทำไมมีแต่คนสายตาเอียงวะกาก
ไปปลาโป่งกันดีกว่าแข่งปลาโป่งกัน แข่งปะล่ะ มา
ถ้าสู้ไม่ได้ก็กลับบ้านไปนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ใครได้เยอะกว่าใครได้เยอะกว่าชนะ
แล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。たまには言い過ぎたりすることもある。
ครับคุณเข้าประจำที่ครับ เราจะเริ่มแล้วครับ
ได้ตัวใหญ่จริงไหม
ครับ ครับ ได้จริง ได้จริง
เอาคุณกับผมใครเปิดก่อน
ยิงชุบยังยิงชุบชุบ
มีวิธีการจับปะวะ
ไปบอลเปิด
ให้ให้เริ่มก่อน ให้เริ่มก่อน
อ้าวมา
อ๋อต้องหัว
ไปเริ่ม
ไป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 โอ้ยน่าอายกี่ลูกแล้ววะสามลูก วายวายวาย
ไม่ดีแล้ว
ได้กี่อันหรอ
ได้สองอะมา
สองเองหรอ
ดูมันดูมันทำบันนี่ไง
มาป้า
วาย
ถามพี่บอกมึงเอาเอา
วาย วาย เขาบอกจับอย่างนี้
เอา ปาโดนเนี่ยไอ้
เอาใหม่
วายวาย
เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้ยได้ได้สองอันเองเหรอ
รอ รอเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆ
อุ้ย อุ้ย
ใจเย็นๆ
เอา
ถ้าได้สามก็ชนะแล้วเนี่ย
เอาเอา
อันนั้นไม่เอานะ
เอาสี่ดอก
โอ้ย เฮ้ย
สี่ดอกปลาโดนเดียว
รอดู
ความหวังอยู่ที่พี่แพทนะคะ
ถ้าได้สองอันก็คือชนะเลยแต่ถ้าได้
จะปาได้หรือเปล่า แล้วไม่เคยไม่เคยปาด้วย
ขอพี่ขอสองอัน ผมไม่ได้กดดันเลย ไม่กดดัน
โอ๊ยแพ้แน่
ดู มันคิดว่ามันหัวเราะทีหลังดังกว่า เป็นไง แม่งล้อเลียนกูไว้
ๆอ่ะอ่ะให้แก้มือหนึ่งอัน
ตัวเองปาสี่ดอกได้ดอกเดียว
อันนี้ไม่รอดแน่ให้บอลให้บอลช่วยนะ เพราะว่าไม่ไหว
เสมอก็ยังดีวะ
อาปาอาปา
พี่ไปแรงแรงแรงเสมอแล้วเสมอแล้ว
ลูกนี้ให้ได้ลูก
ได้อันหนึง
ไม่
นี้ให้ได้
ก็ชนะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้โดนคนละดอกหนึ่ง
ไม่ก็หนึ่งดอก
ไม่เกี่ยว
ก็สองไงสอง
หนึ่งดอก
ไม่ไม่ไม่นี่
มีสองมีสองนี่ไง
ปาโดนสองดอก
ไม่รวมกันช่วยกัน
ยังมีเธอในทุกเวลา
ช่วยกันเราช่วยกัน เราเป็นคู่จิ้น
กู กูช่วยอะไรมึงไม่ได้เลย
ช้าใจเย็น
หลังๆเริ่มเริ่มไม่ใช่ละทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
เสมอ
ห้าดอกปลาโดนดอกเดียว
เสมอ
ไอ้ห่า
เสมอ เสมอ
อันนี้ได้เลยไหม
ได้ดิ
ได้
ได้กี่ตัวเหรอ
เมื่อกี้ปลา
เจมส์เจมส์
ทำไมอ่ะ
ไอตัวเนี้ยเหมือนไอ้ข้าว
ทำไม
นี่
ก็เหมือนอะ
มีฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มี ตัวไหนน่ารัก ตัวไหนน่ารัก
ไม่รู้ทำไม
นั่นแหละอันนี้น้องให้ อันนี้เจมส์ฮัทหน้าเหมือนมึงตอนตื่นเลย
เห็นเธอตอนตื่นนอนทุกวัน
หลับคู่เลยนะก่อนออกมาถ่ายหลับอ้าว
เขาเลือกเขาเลือกเองแต่มันได้อีกตัวหนึ่ง
ให้ทิวเล่นบ้างทิวน้อยใจ
เออ พี่ดิวพี่ดิว
เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้
จะให้เลย
ตั้งอยู่กับพี่หนุน
ออกกำลังใจหน่อย
บอลทำได้แน่นอนค่ะ
สู้ๆนะเจมส์
ใช่
สองตัว
เออ เจมส์ตอนนี้เจมส์หนึ่งเจมส์หนึ่ง เจมส์สอง
มือนอกไปแช่น้ำ
สี่แล้ว
สี่
โอ้ยโอ้ย
เจมส์สาม
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เจมส์สาม เจมส์สาม
โอ้ยเจ็บไม่น่ามือไปโดนเลยไหนอะ
เจมส์สี่แล้ว
ห้าแล้วหกนะคะหกแล้วค่ะหวานหวานๆเลย
บอกแล้วครับ
ห้าแล้วห้าใช่ไหมวะห้าหรือหกวะ
เจ็ดนะคะ
แล้ว
หกบอลอย่าล้นบอลอย่าล้น
ไม่ใจเสียหรอก เฮ้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย พี่ชาย
แปดแปดเก้า
เฮ้ยเก้าแล้วนะ
เฮ้ย
มึงเหมือนนายได้ลุงเปรมชัยอ่ะ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่าง
แต่ว่าบอลยิงพลาดไปเยอะกว่า เพราะว่าลูกมันได้เท่ากัน
บอลแพ้นะคะ ใช่ไหม
อย่างน้อยเราก็แพ้แบบสองลูกสามลูกวะ
ไม่
สามสิบ
สามสิบ
ก็แค่สามลูกเอง
นะคะ ส่วนบอลได้แค่ยี่สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้
ใช่เราเอาใหม่ได้
ผมได้อะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเกมหน้าเราเอาใหม่เราไม่ยอม
อันนี้ชื่ออะไร
ตาละเรียวตาละละ
อะไรนะ
ตาละเรียวตาละละ
พี่พี่คุยกับคนอย่างนี้ได้ไงอะ
ผู้แพ้ก็ได้แค่เป็ดตัวเล็ก
ใช่เอาใหม่เดี๋ยวเราแก้เกมใหม่
จับ
เราไปเล่นเกมอื่นแต่ได้ตัวเล็กอยากได้ตัวใหญ่อ่ะอยากได้ไข่เบบีอ่ะ
ไม่ชอบอะไรดีๆอยากได้ตัวนั้นอ่ะ
บอลตัวนี้ชื่ออะไร
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย ยังไม่ใส่อารมณ์อีก
โอ้โห ตัวแค่นี้ก็แค่ตัวแค่นี้ก็โดนกินแล้วเจมส์เจมส์พัด
ได้ตัวนี้มา
ให้นี่
มันไม่ชอบอะไรดีๆ
ถ้ามันมีสามขา
มันมีสามขาอยู่แล้ว ขาหน้านี่ขาหลังอันนี้ขาหลัง
อ๋อ
ป้า
โดน โอ้โห ตัวแค่นี้ก็แค่นี้ ตัวแค่นี้ก็โดนกินแล้วเจมส์
อะไรนะ
ตัวแค่นี้ก็โดนกินแล้ว
เอ้ยมันแพ้เรามาสองเกมติดแล้วนะเว้ยเฮ้ยมันใช่เหรอวะเนี่ยเป็ดไทยนี่แพ้ได้ไง
เป็ดลุงเป็ด ไปให้พี่แพทเล่นให้พี่แพทเล่นบ้างดีกว่าให้ผู้หญิงสู้กันบ้างดีกว่าไหมไป เออ
ผัดก่อนไปนั่งกับคู่จีนแบบหวาน
ไปไปคู่ไหนจับมือกันไปเลย
ไปผมไม่ไปแล้วพี่
อ้าว
เอ้าพี่คน
เฮ้ย
ๆเฮ้ยดูดิ
ฮะ
ผมกลัว กลัวที่สูงครับพี่
อะ
กลัวเครื่องบินนะ
ไม่อันนี้ได้ยินอยู่
พี่กลัวไหมพี่เคยเล่นชิงช้าสวรรค์ไหม
กลัวดิ เคยแต่ว่าแบบนี้ยังไม่เคย อันเนี้ยครั้งแรก
บ๊ายบายอ้วนบ๊ายบายอ้วน
กลัวที่หยด
ตักทุเรศมากเลย
บินเข้ามาเลยฮะ
ชิปทุเรศมาก
ผมพูดเลยนะ
และสิ่งที่กล้องบันทึกไว้ได้ นอกจากคู่รักทั้งสองคน นั่นก็คือวิญญาณหญิงสาวที่ยืนอยู่ในมุมมืดราวกับจะเข้ามาทำร้ายเพราะความหึงหวง หรือนี่อาจจะเป็นแฟนเก่าของชายผู้นี้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่นั่งชิงช้างานวัดนะคะ
นั่งล่าสุดเคยนั่งที่ไหน ไม่ใช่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 เป็นงานวัดใช่ไหมแต่เป็นอย่างอื่น
ใช่ มันก็จะใหญ่กว่านี้ แล้วก็สูงกว่านี้ แต่ว่าแบบข้างในมันก็ feel แบบงานวัดมันก็จะเป็นแบบบ้านๆอะเนาะ ใช่ ก็กลัวอยู่
แต่อันนั้นถ้ามันสูงกว่าพี่ก็ไม่กลัวแสดงว่านี้ก็จิบจิบไปดิ
เสียวตอนลง
กลัวไหมกลัวไหมอะ
กลัว ตอนเนี้ยถ้าเต็มสิบก็ให้ประมาณแปดเลยอะความกลัว
แปดแล้วเองเหรอ แปดเลยเหรอ
ใช่
แต่เมื่อวานผมกลัวอยู่ผมมานั่งเล่นอยู่ เล่นรอบเดียวไปเลย
อันนี้รอบที่สองต่อไปรอบที่สามนะคะเลย
เขาบอกว่าห้ารอบ นั่งนี่แหละ
ห้ารอบ
วนห้ารอบ
แต่เมื่อก่อนอะเคยนั่งตอนเด็กๆอะแบบนานมากแล้ว ประมาณยี่สิบนาทีเลยนะ
เจมส์พัทอยู่ไหนเนี่ย
รอบที่สี่แล้ว
ตอนที่สี่แล้ว
ยังคงกลัวเหมือนเดิม
ป่าลูก
แต่ว่า
ใช่
แต่ว่าเราไม่กลัวขนาดนั้นเพราะว่าเรามีบอลอยู่ด้วยนะคะ
จริงเหรอ
แต่ว่าพอพอล่วงจริงแม่งไม่มีใครเชื่อได้
ทำไมมันค้างอ๋อฮะโคตรเสียวเลย
จิวรู้ไว้ ไม่เป็นไรนะ อย่าเสียใจ ชิงช้าหนึ่งมันขึ้นได้แค่สองคน
คือไม่เป็นไรหรอกครับ แค่ข้ามความสุขก็ดีใจแล้วกูร้อนกูไม่อยากขึ้น
นี่นะคะ เราขึ้นมาแล้ว
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
กูไม่เคยชอบเลย กูพูดจริง ๆ
เอ้ยพี่เนยยิ้มอะไรวะ
กลัว กูกลัว เจมส์มึงก่อโกงทำไม
ฮะ
กูจะอ้วกละ กูจะอ้วกละ นี่กลัวไหมเนี่ย เล่นเล่นเล่นแล้วกลัวไหม
ไม่กลัว
เพราะอะไร
เพราะว่ามีข้าว
แค่ข้าวมีความสุขก็ดีใจแล้ว กูร้อนกูไม่อยากขึ้น
รอบนี้ผู้หญิงแข่งกันบ้าง ยิงกระป๋อง
แล้วข้าวแข่งกับผู้ชาย
ไปกูอะ
คิดว่าเกมนี้จะชนะเหมือนเดิมไหมครับ
มึงรู้เปล่ากูอะเป็นคาวบอยสาวมาก่อน
เฮ้ยคุณไปยืน
เจมส์
ฮะ
ใส่นี่หน่อย
ก็คือสัตว์ ตามตามมอพรังออยยมพองขมายออยเมียงระมอสมออยตั้งเตตามตามมอพรังออยขยมพองขมายออยเมียง
โอ
ทำได้อยู่แล้ว
ม
เอาสิบห้ากระป๋อง
ยิงป๋อง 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 ยิงป๋อง
เราไม่พึ่งไสยศาสตร์ค่ะเราใช้ความสามารถ
นี่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พยาบาลจะไปเรียกศิลศาสตร์ได้ไง
โคตรเถื่อนอะ
แคทเธอรีน ยิงมัน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โดน
ลูกที่เหลือครูไม่ได้เลย
เห็นไหม ของหมด เฮ้ย ลงลง
เดี๋ยว
เอ้ย
เรายิงตาม
มืออย่าสั่นที่
ตรงยัง ตรงยัง ตากูไม่ดี
เอ้ย มาว่ะ
มันได้ว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่
เหลืออีกนัดนึงด้วยดูเอาเว้ยสามสองเลยเว้ยไหวเปล่าเนี่ยไหวเปล่า
อันนี้คือแบบลูกใครวัดใจเลยอ่ะ
ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนเว้ย
ไม่ไม่เมื่อกี้กูไม่ได้เล็งอันนั้น กูเล็งอันนี้
ถูกไหมคะ ถูกกู ไม่ใช่ถูกมัน
ไม่ไหวหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ ไหวหรือเปล่าฮะ
ไหวไหมครับน้อง ชนะเลยเว้ย
นายชนะไหม
ไอ้ไอ้พูดมีแต่ลมนะครับ
มันได้ตัวเล็กหรือเปล่า
ไม่ชนะนะมันบอกชนะสอง
หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่อนแอแพ้ไปเว้ย คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
แพ้แพ้แค่ไม่กี่
เราแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้วน้องจ๋า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรื่องราวนี้เริ่มเริ่มตอนที่พบกับเป็นเอเลี่ยนประหลาดมันก็ให้เขาเรี่ยวแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงทุกคนเปลี่ยนชาติกลับทรงพลังอย่างมากมาย
พอจะเหมือนเจมส์พัทอยู่ปะ
เอ้าบรูซแบนเนอร์นายมัน
เรียกกูเจมส์พัทเรียก
อ๋อ เจมส์ฮัทอ๋อ
เหนื่อยว่ะ
กูหมดแรงแล้วกูไม่ไหวกับอะไรแบบนี้ว่ะ
เหมือนปล่อยวานอนอะ
บอลอิดเขาสิงอิดเขาสิงอิดเขาสิง เฮ้ยทิวสันติสันติ
ขนาดทุกคนกับของกูอะไงพวกมึงก็ต้องออกมากิน
หลังจากที่เราไปเล่นเทมโบลีนมาโคตรเหนื่อยเลยจริงๆไปร้อยกว่ารอบ เราจะไปนั่งพักโดยการนั่งระบายสีกัน เพราะว่าที่นี่เขามีให้ระบายสีด้วยก็ระบายสีตุ๊กตา มันคือตุ๊กตาเหรอดินน้ำมันปะ
เออตก
ปูน
ปูนปูนปาเตอร์
เออตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ไปเราไปนั่งระบายกัน
อืม
ไปเลือกตัวก่อน
ไป
เอาตัวอะไรดี
ปกติหัวผู้กันเป็นสีอะไรต้องเอาเป็นสีเหลืองนะ แล้วเอานี้เป็นแบบหรือเอาสีครีมดีวะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่คือผลงานของหนูกับเจมส์
เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันเลยดีกว่า เสร็จแล้ว
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
เรื่องของข้าวหน่อย
น่ารักมากอ่ะ
มา น้องๆชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
อ่ะดูของน้องบ้างน่ารักจะตาย แตงโม
น้องแตงโม
เนื้อแตงนี่เนื้อแตงโม นี่แตงโม น่ารักตาย
โคตรจินตนาการ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่า
ไป แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวงานวัดที่ตลาดอินดี้ดาวคะนอง
เอ
วันนี้นะคะก็สนุกมาก
๊ะ
เพราะว่ามันมีทั้งชิงช้าปลาโป่งปลาป๋อง
ทุกอย่างอ่ะ
ดมกาว
ปลาป๋องปลาป๋องไม่มี
อ๋อดมกาวไม่มี ก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะคะ มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้
มีปลาป๋องแล้วก็มีไข่ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 150,000 subscribe ด้วยนะครับ
ได้แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย